ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้ผมผม โอเคสวัสดีด้วยนะครับวันนี้ผมนะผมกับ gamer นะครับอ๋อวันนี้รู้สึกว่า โอเควันนี้รู้สึกว่า อืม มีอารมณ์มีอารมณ์อะไรวันนี้นะผมเหมือน เหมือนจะมีของดีๆมาจากกระเป๋าทางระบบนะครับผมหรือว่าจดหมายครับนี่เดี๋ยวมันดูกัน ไง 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 นี่ดูดูดู อันนี้ไม่เกี่ยวนะผมวันนี้ เป็น ของขวัญตอบแทนในการเล่นถึงเวลสิบนะครับอันนี้ครับผมที่ได้มาหนึ่งสองสาม ห้าชิ้นนะครับผมเดี๋ยวมารับ หมดเลยปึ๊บ หมดยังอ่ะ อ๋อรับทีละชิ้นรับทีเดียวรับยังไงอ่ะ ปึ๊บ อ๋อต้องรับทีละชิ้นเหรอ อ๋อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามันจะลองแล้วก็รีวิววันนี้ด้วย อันนี้เป็น ของสายอื่นเนอะ ก็ว่ากันไปครับผม อันนี้ก็เป็น ของไบโอนะครับผมสายพิษนั่นเองไอของเมื่อกี้เป็น บาซูก้าหรือเปล่าของล็อกเกอร์นะครับก็บาซูก้าแล้วกันผมเรียกบาซูก้านะครับผม แล้วก็เมื่อวานรู้สึกว่าเปิดกล่องแล้วมันจะได้ไอ้นี่ด้วยเนี่ย ไอ้เนี่ยไอ้ปืนพกเนี่ยแล้วก็ เมื่อกี้ก็ได้สไนนี้มานะครับผม กับสไนนี้หรือเปล่า อ๋อนี่เป็นตัวของการเดียนนะครับ ก็ถือว่าโอเคผมได้กรอบม่วงมาทำยังไงเหรอเขาเรียกว่าอะไรเคลมปะเคลมวิธีการเคลมอะไรอย่างเงี้ย หน้าเว็บอะมันจะมีบอกอยู่เดี๋ยว ถ้า ผมว่างเดี๋ยว ผมจะมาบอก เอาไว้หลังคลิปนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวผมเล่นเสร็จปุ๊บถ้าใครอยากได้ไอเทมพวกเนี้ย โอเคถ้ามีเสียงรถแทรกเข้ามาก็ต้องขออภัยนะผมว่าเวลานี้มันเป็น เพราะเวลานี้เป็นเวลาตอนเช้าครับผมก็เลย เสียงอาจจะดัง นิดนึงนะครับผมเป็นเสียงลงเป็นเสียงรถอย่างนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา นะผมพูดยังไม่จบเลยเดี๋ยวจบคลิปเนี่ยจบเกมเนี่ยเวลาผมเล่นเนี่ยถ้าใครอยากรู้วิธีการเคลมเราไปเอาไอเทมฟรีเนี่ยก็ สามารถดูต่อได้นะครับผมจบคลิปปุ๊บมันจะมีคลิปต่อนะครับผมก็คือวิธีการไปรับของฟรีนะครับผม ฟรีนะครับผมไม่ต้องตรงไม่ต้องเติมนะครับผม แค่เสียสละเวลาประมาณสองนาทีสามนาทีแค่นั้นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปลุยกันวันนี้ผมจะมาล่าภารกิจนะครับผม เพราะผมรู้วิธีการเล่นแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง โอเคครับตอนนี้ผมมีวิธีการเล่นของผมละผม ไปศึกษามาด้วยตัวเองนะผมเล่นอ๋อมันมีภารกิจประจำวงประจำวันด้วยว่ะ แล้วมันมีของหลักด้วยแล้วก็ผจญภัยด้วยมันจะให้ของมาฟรีๆนะผม ตอนนี้ผมก็ นี่ผมจะมาล่าภารกิจด้วยแล้วกัน การแรงความเสียหายอ่าอันนี้ปุ๊บรับไปครับผมเพื่อจะได้กล่องมาฟรีๆนะครับผมแล้วก็ได้กุญแจด้วยไปเปิดนะครับผม เอาคะแนนความเสียหาย รับ อ๋อ quest เต็ม เดี๋ยวเอา อันนี้ออกก่อนแล้วกัน ผมไม่ชอบเล่นเท่าไหร่เดี๋ยว เขายึดป้อม เอาออกก่อน สังหารศัตรูสิบตัวในได้อยู่โหมด werewolf เดี๋ยวก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นชนะสามครั้งจัดไป คะแนนความเสียหายไม่มีโหมดอ่าจัดไป นี่ผมวิธี สำหรับใครที่มือใหม่นะผมเข้ามาดูภารกิจประจำวันได้นะผมมีคงมีของเยอะแยะ เมื่อวานผมได้มาผมเพิ่งเล่น อันนี้ต้องสะสมอันนี้ไม่รู้หามาจากไหน ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวเสียเวลา อืมชักธงเก้าครั้ง อืม อันนี้อะไรรวบรวมหรอยังมีไม่ครบ ไอ้พวกที่เก็บวงเวลถึงเวลเนี้ยเวลถึงเวลเนี้ยสะสมของเนี่ยไม่ต้องไปกดรับก่อนก็ได้นะครับผม เราไปเก็บให้ครบก่อนแล้วค่อยมากดรับทีเดียวแล้วก็ภารกิจก็จะเสร็จสิ้นทันทีนะครับผม เป็นวิธีเด็ดๆนะผมง่ายๆแบบ ใครๆก็ทำได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูภารกิจหลักเรา มันเต็มยังวะภารกิจเนี่ย เด็ดห้าอันดับทีมเด็ดเด็ดอ่ะน่าจะเต็มละโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะไปลุยในทีมเดชแมนนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมจะเล่นเป็นยังไงนะผมนี่ครับผมของผมก็มีประมาณนี้นะครับผม เป็นพงบนพกเนี่ยไม่ได้ชงไม่ได้ใช้เลยว่าจะมารีวิววันนี้เลยนะครับผม ไอเทมก็ไม่ได้ใช้นะครับผม skill ก็ใช้แค่สอง skill นะครับผมแล้วก็ ส่วน skill ที่อัพก็ประมาณนี้นะครับ wind walk ขั้นเดียวเออ wind walk เต็มนะครับผมแล้วก็ cri เต็ม damage พิษจากดาบก็สี่นะครับผมแล้วก็ wind แล้วก็สไลด์ไปข้างหน้าแค่เวลเดียวนะผมระเบิดผมไม่อัพมานะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยนะครับผม เอาละครับเราได้มาอยู่ในเกมแล้ว มาดูกัน มันจะแรงขนาดไหนอ้ามาด่านนี้ด้วย ก็โอเคนะผมอุ้ย ดู ฝั่งเราเดี๋ยวมันแหลกแหลก มารีวิวกันว่าสมัยมันจะแรงขนาดไหนครับ เก้าร้อย โอ้ย โอ้ยรู้เลย โอ้โห โอ้โหมาจากไหนวะ ถ้าเล่นกากต้องขออภัยด้วยนะผมว่าเล่นไม่ค่อย เอ้ยพกมันยิงยังไงวะเนี่ย โอ้โห ไม่ยิงอะไรมาทำไม นี่นี่อีกตัวหนึ่ง โหไม่ตายว่ะ ผมตายเอง ตายหรือเปล่าห้าวิ น่าจะรอดนะผมหรือเปล่าวะตายพอดีเลย โอ้ ไม่น่าเลย ฝั่งเราส่วนมากจะเป็น assasin นะผมแล้วก็ตัวพิษฝั่งเขาส่วนมากจะเป็นตัวพิษนั่นไง ผมรู้สึกว่า assasen เนี่ย เรียบร้อยโคตรแรงนะผมนัดเดียว นัดเดียวก็เก้าเก้าร้อยแล้วถ้าขี้แตกเนี่ยก็ ก็ดูเองแล้วกันเฮ้ยระเบิดใครวะ ไงถ้าขี้แตกก็เป็นอย่างนี้ไงรู้จักเปล่า <laughs> ชอบชอบ โอ้ ควิกสโคปไม่โดนพระจริง ตาแรกด้วยเนี่ยไม่ได้วงไม่ได้วอร์มอะไรเลย โหดูสไนดิโคตรสวยไง เอ้ย โหไม่โดนเลยไอ้แหวเฮ้ยสไนเปอร์ยังไง มาวัดกันปะ นี่เล็งรอเลย มันเล็งรอมาแล้ว เฮ้ยเรามีปีกนี่หว่าลืมเลยเราบินไปดีกว่า ปึ๊บปึ๊บข้อดีของการมีปีกผมใช้ไม่เป็น <laughs> ผมใช้กันยังไงเนี่ย ผมใช้ปีกไม่เป็นอ่ะ อ๋อมีหมอกนี่หว่าตัวหนึ่งใช่ป่ะอ่า เติมเลือดแบบอ้าว ยิงโคตรจะโง่ในหมอ เจอตัววิ่งก็ยังไม่โดน ในหมอวะ หมอไปไหนเนี่ย หมอ มารักษาข้าหน่อย โอ้โหไม่โดน โอ้โห อะไรเนี่ย บ้าใช่ไห เริ่มจะหัวร้อนแล้วครับผม อื้อหือ อะไรวะ หามุมยิงดีกว่า โอ้โห โคตรไก่เลย ที่สามอะ เราต้องคลองไว้ผมอย่าตก อยู่ประมาณที่สามของผมเพราะว่า โอ้โหเขาก็โดดยิงอะ เราก็โดดยิงไม่เป็น เออกว่าจะเดินมาสายิงดักอะไรแวะ ทำไมอ่ะ นี่ นัดเดียวพอ ที่ใจก็ขอให้พูด ไปไหนละ เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ บุกแล้วผม โหโห มันยิงช้าเกมเนี้ย คิดว่ายิงไว <laughs> เวลาอยู่ใกล้ผมชอบยิงอะไรวะ โอ้โหเรายืนเป้านิ่งให้เขายิง เนี่ยตาแรกก็อย่างเงี้ยตาแรกปกติครับผม ตาอื่นก็เหมือนกัน <laughs> เล่นสิบตาก็เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ ไม่ติด เฮ้ยเราบินแบบวันนี้ ฮึบ ช่อ อ๋อ โอ้ยิงหลังยังไม่โดน บ้าหายอะไรวะเนี่ย เออเออ เอออะไรวะ ยิงหลังไม่โดน เอ้ยลองหันยิงกระโดดบ้างดีกว่า นี่ครับผม assasen เราเต็มบ้านเต็มเมือง ก็ไหวนะ assasen เต็มบ้านเต็มเมืองโดด ไปไหนแล้วนี่ ตายไป โอ้ย โอ้ย ไปไหนแล้ว เอาเรื่องครับผมติดอันดับ โอ้ชนะเฉย ตรงไหนนี้ ถือว่าโอเคครับผมแรงยอดเกมนะเกม สุดยอดครับผม <laughs> โคตรจะชอบ นะภารกิจเสร็จแล้ว สิบตัวหนึ่งเกม แล้วก็รู้สึกว่าจะมี อืม ไหนละ อืม คะแนนห่างห้าสิบในหนึ่งเกมได้สบาย แล้วก็มารับของเอ๊บ อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกเกมหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแล้วกันเล่นสไนสองกระบอกดีกว่า อ่าอันนี้ ผมไม่ถนัดอะสไนกระบอกเดียว โอเค เปิบ ตาที่สองก็เอ้ยเดี๋ยวตาที่สองก็เล่นหีบสมบัติดีกว่าครับผม อ่าผมชอบด่านนี้ไงมันมี ที่ซุ่มเยอะสไนอะยิงง่ายยิงง่าย เวลาเขาไปเก็บสมบัติแม่งก็ยิงดักไว้เลยโดนแน่ครับผม เดี๋ยวไปเจอกันในเกมกันเลยนะครับผม ว้าวในด่านนี้สันด้วยแหลมเลยครับผม ขอพูดไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็คอยมาดูนะผมจะอยู่ที่โลของทีมนะผมโอเค นี่เป็นเกมที่สองของเรานะครับผม คลิปเมื่อวานแล้วสัวลงไปเจอโปรไปเลยสองตาด่านนี้แหละแป๊บเดียวครับผมไม่รู้ว่ารอบนี้จะเจอหรือเปล่า ทำไมมันรู้สึกยิงยากแปลกๆสมัยเนี้ย สมัยนี้ยิงโดนสบายๆเลยอะได้สิบไป อืมเสร็จละ อ๋อดูดีสไนนี่มันยิงโดนง่ายมาก
Double kill. Triple kill.
โห เรียบร้อย เข้าไปหน่อย ยิงโดนโคตรจะยากแต่ damage โคตรจะแรง ว่าหลุดซะละ หาที่หนึ่งวะ ตัวเดิมเลยจริง อ้อย
Double kill.
เราบินไปดีกว่า บินยังไงวะเนี่ย มาแล้ว เหลือแปดวิ เฮ้ยมันขึ้นไปไม่ได้อย่างเงี้ย เร็วๆเดี๋ยวมันเห็น แอบขึ้นอย่างนี้แหละ เต็มเลยครับผม กะจะยิงแม่งให้หน่อยมันใช่ยิงยิงแต่เรา อืม มันสมัยนี้รู้สึกว่ายิงไกลไม่ค่อยจะโดนนะครับผม ไม่รู้ว่าทำไม เพราะว่าผมยิงไม่โดน เพราะมันยิงไม่ถึง
Double kill.
โอ้ย เฮ้ยโอ้โห เขามือไวกว่าเราครับผม ไม่รู้ว่าผมเล่นสไนป์รู้สึก
Triple kill. Multi-kill. Multi-kill.
ไง
Multi-kill.
โอ้โหโหด สงสัยผมเล่นยังไม่คล่องละมั้งก็เลยไปโทษเขา เออ เปิดกลุ่มอะยิงมุมไหนนะดูดิเขายิงนิ่งๆเลยอะสบาย แต่เราต้องแอบ นู่นนู่นนู่นอ๋อตาย ดูดิ อืม บางทีก็นิ่งไปนะจ๊ะ เออ โอ้โห ดูดิ เขามีที่แอบโคตรเยอะอะ เราก็มีนะ แต่เราเสือกไม่หา อ๋อ โดนนะผมระยะไกลก็โดนแต่มันโดนยากหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ โอเคนี่ หลายรอบแล้วเห็นมันยิง ยืนนิ่งเลยอะพวกมันยิงอ่ะ อ๋อเรายังยิงไม่โดนเลยยืนนิ่งอะไรวะ เล่นไหนนี่ดีกว่าวะ ไป ไป เฮ้ย โหมันซุ่มรอเดี๋ยวเราอะ เปลี่ยนมุมบ้างดีกว่าครับผม แต่ตอนนี้เราทีมเราชนะนะครับผม เพราะว่าทีมเขามีแต่ assasen รู้สึก เฮ้ย ไป มันโดนยากอะสมัยก็บอกแรก ให้เราเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนบ้าง เอาดิ น้องเลย ขอเก็บเลยละ เมื่อกี้รู้สึกว่า เจ็ดตัวซ้อนนะครับผม นี่ดูดิ มันยิงยากอะสมัยก็บอกแรกยิงไกล มันแรงเวอร์ครับผม นู่นนู่นมีเพื่อนลอยหลังมา ทำไมเฮ้ยไม่ตาย โอ้โห อะไรวะ ยิงโดน โดนโคตรยากเลยอ่ะ อืมพอโดนก็ไม่ตาย อะไรของเขาเนี่ยโอ้โหเป็นวอล์กละ อืม ทีเดียว ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่หนึ่งนะครับผมก็ถือว่ายังไม่เลวไม่เลว ไม่ค่อยจะเลวสักเท่าไหร่ <laughs> ดีเสมอเฮ้ยกล่องสมบัติเก็บไว้เก็บไว้ เฮ้ยเก็บดิ เก็บดิ เก็บเร็วเก็บเร็วเดี๋ยวแทงให้เออสวย โอ้โห อะไรวะ ถ้าจะมีเสียงอะไรแปลกๆก็ต้องขออภัยไว้นะครับผม ว่าที่บ้าน เออยิงโดนยากชิบหายตัวเนี้ย มันต้องอยู่ที่เดิมเนาะ โอ้โห ยิงโดนยากอ่ะ จะลองไปหลอยหลังดีกว่า เออขอบใจเพื่อน ตัวนี้อีกละ ยิงมันไม่เคยโดนอ่ะ บินไปแล้ว มันมันบินยังไงวะเนี่ย ผมบินไม่ค่อยเป็น บางครั้งมันก็บินสูงเกินอ่ะจะตกก็ตก อืมไล่ฟันแม่งเลยแล้วกัน เออ โอ้ย ช่วยผมที อืมเรียบร้อย โดนใบก็จบแต่ไม่โดนเนี่ยเสียปัญหา ไงยิงได้ก็ต้องมีปากหน่อยครับผม อืมอะไรวะเฮ้ย เกือบจังเบยนี่ตัวนึง ยิงไม่โดน เฮ้ย แหม โอ้ย ไอเซเว่นอีเลเว่น ตอนนี้คิวเราเยอะสุดนะครับผม ก็ถือว่ายังโอเค โอ้โห นายเปลี่ยนมุมหมอ โอ้โหอะไรวะน่ะทีมเราน่ะโอ้โหเต็มเลยไปปาตรงปาร์ตี้กัน เอ้นี่รู้สึกว่ายิงสบายจนถึงที่หนึ่งเลยครับผมเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยตายก็น้อยครับ มันไม่ค่อยมีคนยิงมันอ่ะผมยิงมันก็ไม่ค่อยจะโดน ก็เลยไม่ยิงแม่งแล้วกัน นี่อะไรวะน่ะ ร้อย โอ้โหเซเว่นอีเลฟเว่นอีกละ ผมหามุมยิงไม่ค่อยจะเป็นสักเท่าไหร่ มีก็แม่งยิงไม่เคยจะโดนอ่ะ เขารู้ตัวตลอดเลย ไหนเซเว่นอีเลฟเว่นวะ ขอเป็นตำนานหน่อย เฮ้ยอย่าบังดิ ไหนเซเว่นอีเลฟเว่นวะ
Double kill.
เซเว่นอีเลฟเว่น โอ้โห โคตรจะแรง รักควีนโมดิฟายนะครับผม ชื่อสไนที่ผมได้มาแล้วก็เขายิงผมอ่ะ นี่ไง โอ้โห ไม่อยากโม้ครับผมว่าฟุก โอ้โห อีกแล้วไอฮารุฮารุโกะ โหตอนนี้รู้สึกว่า score kill เราสุดยอดมากครับผมแล้วก็ตายก็ เยอะพอสมควร ตอนนี้ อืมโอ้โหเซเว่นอีเลเว่นอีกละมันอยู่ด้วยกันอะเซเว่นอีเลเว่นโคตร จะโหดแล้วผมคนนี้สุดยอดจริงๆ ทั้งมุมยิงแล้วก็ความแม่นของเขา ตัวฟรีเปล่า ยืนนิ่งเลย โอ้โหไอเซเว่นอีเลเว่น
Double kill.
โอ้ขอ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 สามตัวรวด
Triple kill.
สี่ตัวได้เปล่า โอ้ยอีกแล้วผมเห็นหัวเซเว่นอีเลเว่นมาเนี่ยแต่มันยิงไม่ทันนะผม มันรอแอบดักเก็บชนะอย่างเดียวเลย เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันชอบอยู่ตรงเนี้ย นู่น โอ้โหยิงไม่โดนเลยเซเว่นอีเลเว่น เมื่อกี้มันอยู่ขวามือครับผมเห็นเห็นเห็นก่อนตายเมื่อกี้นั่นน่ะเนี่ย บึ้ง ดูดิมันโดนยิงนัดเดียวมันเปลี่ยนมุมเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยไม่โดน แต่ชนะครับผม สุดยอด ใช้เวลามาสิบสามนาทีนานพอสมควรแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันดูกันแล้วผมว่าเราจะได้กี่แต้มมันโอ้โห โคตรโหดตอนนี้ ดูดูดูนี่ เกือบอัพอ่ะ ได้ เอ็กซ์ พี มาประมาณ สองพัน โอเคคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละ ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ ถ้ามีอะไรดีก็อย่าลืมคอมเมนต์ เพื่อเป็นความรู้ให้ผมด้วยนะครับผม โอเค งั้นผมไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ